โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม SKD 009 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเกมเบ็นเท็นตามที่สัญญานะครับ อันนี้มันคืออะไรผมไม่รู้นะครับว่าก่อนที่จะเข้าเกมมันมี 3 อันนี้กดอันไหนก็ได้นะครับ น่าจะเป็นระดับละมั้ง ก็คือผมเอาเท่าที่ผมรู้นะ ผมจะสอนนะ คือผมเพิ่งโหลดได้ไม่นานเหมือนกัน ผมเลือกเป็นอันกลางนะ แล้วก็ไอ้พวกที่อันนี้โมนี้ผมแนะนำเป็น ไออันนี้นะ ไออันนี้ร่างนี้นะ คือบางอันมันจะไม่สนุกนะ แบบนี้ถ้าเข้าไม่ได้ก็คือกดปุ่มนี้ มันจะเข้าได้ แต่มันไม่สนุก มันแปลงไม่ได้ มันต้องเสียตังค์อ่ะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 7 บาทเห็นไหม คือตังค์ก็น่าจะหาจากฆ่าคนละมั้ง ใช้ร่างธรรมดาตีก็ได้นะ ผมลืมไอ้สีให้ดูอ่ะ นี่ก็ปรับกล้องของนี่ก็ตีง่ายมากเลย แต่ไม่รู้หาเหรียญจากตรงไหนนะ คือกระโดดได้สูงเหมือนกันนี้ แต่มันไม่สนุกหรอก ผมว่าอันนี้สนุกกว่า เกมนี้มันดีกว่าอีกเกมอย่างเดียวคือมัน ultimate ได้แล้วก็ มันอันนั้นได้ มันมีเอเลี่ยนเยอะ มันมีเอเลี่ยนเยอะกับมัน ultimate ได้ นี่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตัวที่มี ultimate นะ มันจะซอเนี่ย ปุ่มนี้คือ ultimate นะ มันตายง่ายนะเกมเนี้ยผมบอกเลย มันตายง่ายมาก เห็นไหม เลือดมันแค่ 2 เองอะ คือมันเล่นยากอยู่ ผมขอแปลงตัวที่ง่ายๆหน่อย Energy ไม่มี ultimate อะ อันนี้ ปกติมันมีนะ Energy เนี่ย โอ้โห บิวแก๊กตามมาละ ขอเล่นเป็นตัวที่มันน่าจะง่ายสักตัวดิ เอาตัวไหนดี ผมไม่ค่อยรู้จักเอเลี่ยนใหม่ๆอ่ะ ออมนิเวอร์เนี่ย เล่นแคนนอนบอลละกัน แคนนอนโบมันก็ดีอยู่นะ เล่นสนุกดีอยู่ แต่มันตายง่ายมากเห็นไหม คือเลือดแค่ 2 อ่ะ โดนตี 2-3 ทีก็ตายอ่ะ ตายเลย เกมนี้มันยากตรงนี้อ่ะ มันตายง่าย คือผมสอนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ ลองเปิดดูก่อน 15 น่าจะเป็นเหรียญมั้ง เหรียญไว้ซื้ออันนั้นละมั้ง เอเลี่ยน เกมนี้เอเลี่ยนเยอะนะ เยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะไปอันนั้นให้ดู รีวิวให้ดูมีหลายตัวเลยนะ เยอะมากเนี่ย เป็นของไอ้นี่ อ๋อ มันเหมือนกันเนาะอันนี้ อะไร คือก่อน อ๋อ ถ้ากดอันนี้ผมรู้ว่า ถ้ากดอันนี้มันจะแบบ มันจะเข้าไปที่ไอ้นั่นอ่ะ มันจะเข้าไปที่ไอ้ตัวที่มันยืนเมื่อกี้ ไอ้เบนนั่นอ่ะ มันไม่เข้าไปแบบนี้ เอเลี่ยนเยอะมากครับ เกมนี้บอกเลย
نیروها را جمع کن.
นี่คือเยอะมาก เอเลี่ยนเอ็กมีด้วย โอ้โห เยอะครับ เยอะ เยอะจัด เลื่อนแบบ โอ้โห เลื่อนแบบเลื่อนไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้โห มันเยอะเกินอ่ะ มันรวมหลายภาค โอ้โห ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ผมไม่ค่อยดู ผมจำไม่ค่อยได้ละ เยอะจริงครับ โอเค นั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อยากให้สอนอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ